ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่เมฆบอกหรือไม่ใช่คำตอบต้องออกไปนอกกรอบไปให้สุดขอบฟ้าแล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น
สวัสดีครับ เดือนธันวาคมคงจะเป็นฤดูกาลของการเฉลิมฉลองงานสำคัญสำคัญหลายๆเทศกาลนะครับ และก็คงจะเป็นฤดูกาลเดินทางสำหรับใครหลายๆคนด้วยเช่นเดียวกัน กบนอกกะลาคืนวันนี้จึงเป็นเรื่องราวของพาหนะที่เป็นคู่ทุกข์คู่ยากของนักเดินทางมาทุกยุคทุกสมัยนะครับ ไม่ว่าจะยากดีมีจนต่างกันอย่างไร พาหนะที่ว่านั่นก็คือรถไฟนะครับ ในขณะที่เรากำลังนั่งรอตั๋วสักใบหนึ่งกำลังนั่งรอรถไฟอยู่ที่ชานชาลาหรือแม้แต่กำลังนั่งเฝ้ามองวิวทิวทัศน์ตลอดสองข้างทางรถไฟ มีใครทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้าง เพื่อพาให้เราไปถึงสถานีปลายทางได้อย่างปลอดภัย แล้วงานของพวกเขามีความสำคัญอย่างไร กบนอกกะลาคืนวันนี้กับชีวิตของคนกับรางบนเส้นทางกลางรถไฟครับ
ถึงแม้ใครจะว่ารถไฟนั้นช้าแล้วก็เชย แต่ว่ารถไฟนั้นยังคงความคลาสสิก แล้วก็อนุรักษ์ความเก่าอย่างไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกวันนี้ถึงแม้ว่าจะมีรถไฟลอยฟ้า รถไฟฟ้าใต้ดิน หรือแม้แต่เครื่องบินราคาถูก แต่ว่ารถไฟก็ยังคงเป็นพาหนะคู่ทุกข์คู่ยากขวัญใจคนไทยทั้งเงินน้อยแล้วก็เงินหนักมานานแล้วค่ะ
วันนี้เราเลยจะไปดูเบื้องหลังการเดินทางของรถไฟนะครับ ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง ตั้งแต่หัวรถจักรจนถึงรางรถไฟ ไปดูว่ามีใครมีหน้าที่อะไรบ้าง ที่ทำให้รถไฟสามารถเคลื่อนตัวออกไปได้ครับ
ค่ะ เราจึงมาเริ่มต้นกันที่นี่ค่ะ หัวลำโพง
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ
สำหรับผู้ที่โดยสารรถไฟเป็นประจำจุดนี้ก็น่าจะเป็นจุดแรกในสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ ที่จะมายืนดูว่า วันนี้รถไฟขบวนไหนที่เป็นจุดหมายปลายทางที่ต้องการเดินทางไปกำลังจะออกบ้าง แล้วก็ออกเวลาไหนนะครับ
ค่ะ แล้วเราก็ได้ตัดสินใจเลือกเส้นทางการเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะคะ เพื่อที่จะได้ทราบชีวิตของผู้คนที่เกี่ยวข้องกับรถไฟ ตั้งแต่ก่อนเดินทาง ขณะเดินทางจนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทางค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก่อนจะเดินทางเราต้องรู้ก่อนนะครับว่ารถไฟจะออกตอนไหน คิดว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์ตรงนั้นน่าจะให้คำตอบกับเราได้นะครับ อันนี้เป็นห้องประชาสัมพันธ์นะครับ
จะถือว่าบุกรุกไหมเนี่ย
กว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะรู้ ใครเขาก็พูดกัน ฉัน
เห็นแล้วนะครับว่า โทรศัพท์นี่เพียบ
ต้องรู้ว่ามันเป็นเช่นไร
อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ สายด่วน หนึ่งหกเก้าศูนย์ ของการรถไฟนะฮะจะเข้าที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นสอบถามข้อมูล
อืม ฮะ
เรื่องเกี่ยวกับเวลารถช้าหรือข้อมูลว่าตั๋วราคาเท่าไหร่
ครับ
ที่นั่งว่างเท่าไหร่
อ๋อถ้าเกิดแบบผมอยากรู้ตารางรถไฟนี่ผมโทรเข้ามาก็จะมาดังที่นี่
ใช่ครับหนึ่งหกเก้าศูนย์ ก็จะมาเข้าที่นี่
โหนี่เดี๋ยวผมนับไปนี่โทรศัพท์หนึ่งสองสามสี่ห้า
ยี่สิบ เครื่องครับ
ยี่สิบเครื่องเหรอครับ
ครับ แล้ว
คน
อ๋อ
ก็จะมี
รับสายกี่คนคะ
ก็ชุดนี้อยู่ประมาณหกคนเนี่ยครับ
เหรอครับ
ทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเปล่าคะ
รับไม่ทันแล้วจริงๆก็คือไม่ทันยี่สิบสี่
ฮะ
ชั่วโมงครับเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ๋อเหรอครับ
เออ
แต่ช่วงกลางคืนเนี่ยจะเหลือแค่สองคนตั้งแต่ห้าทุ่มจนถึงตีสี่เนี่ยจะมีแค่สองคน
อืม ฮะว่าแต่ว่าเครื่องไหนดังนี่จะรู้ได้ไงครับ
อ่าใช้ความสามารถพิเศษนะใช้มือแตะเอา
หยิบถูก
<laughs> อ๋อเหรอ
เครื่องไหนสั่นก็คือนั้นครับ สวัสดีครับรายการเดินทาง
เกิดไม่ดูไฟจำเสียงได้ไหมครับ
จำได้ไหมก็ได้
จำได้เสียงจำเสียงได้ด้วยเหรอ
จ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
อ๋อเหรอฮะ
มันมีเสียงสูงเสียงต่ำแน่เลย
จ้ะใช่
อ๋อ
เนี่ยเราฟังเราจะได้ยินเสียงต่างกัน
ใช่ค่ะใช่
อ่าเสียงนี่เสียงยังไม่เหมือนกันเลย
มีปืน
จ้ะ
คนรับกับโทรศัพท์เนี่ยใครแก่กว่ากัน
ฟัง ฟังเหมือนเรื่องเมาเลย
โทรศัพท์สิอย่ามาบอกว่าอย่าอย่าว่าคนพูดแต่ว่า
โทร <laughs> ฮะ โทรศัพท์ใช่ไหมเออ ผมจะหาตั๋วไปเชียงใหม่นี่มีรถมีเที่ยวไหนออกบ้างครับเนี่ย
ก็มีถ้าตอนเช้าก็แปดโมงครึ่งแล้วตอนบ่ายก็บ่ายสองโมงตอนเย็นก็หกโมงแล้วก็ทุ่มสี่สิบทุ่มยี่สิบห้าแล้วก็สี่ทุ่ม
โอ้มีเรื่อย
โอ้ มีเรื่อยๆนะ
ๆสิ่งที่เราต้องทำต่อไปนี้ก็คือไปซื้อตั๋วรถไฟตรงที่จำหน่ายตั๋วด้านนู้นค่ะ
ตั๋วถูกสุดนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
สองบาทครับ
สองบาทนี่เหรอครับ
ไปไหนคะ
ครับ
ไปไหนครับ
กรุงเทพบางซื่อครับ
แล้วตั๋วแพงสุดล่ะครับ
ถ้าแพงสุดก็ต้องโกลก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม
โอ
โอ้
้
นี่จากถูกสุดสองบาท
ชั้นหนึ่ง ครับ
แพงสุด
หนึ่งพันห้า
หนึ่งพัน
พัน
ร้อยห้า
ห้าร้อยห้าสิบสาม
ห้าร้อยห้าสาม
ค่าตั๋วที่คนมาซื้อตั๋ววันวันนี้ เท่าไหร่กันครับเนี่ย
ก็ ก็ช่วงนี้มันรายได้ก็ตกหน่อยก็ ล้านเศษ
โอ้
โอ้ ต่อวัน
นั่นนั่นตกแล้วเหรอคะล้านกว่าเนี่ย
นะครับ
ครับ
ครับแสดงว่าปีปีหนึ่งก็ต้องมีคนมีก็ตกประมาณสามร้อยกว่าล้านแล้วนะครับค่าตั๋ว
ก็ใช่ครับ
โอ้โห
เฉพาะสถานีเดียว
อืม ครับ มาซื้อตั๋วนะครับเราก็จะคุยกับเจ้าหน้าที่ขายตั๋วใช่ไหมครับเห็นเฉพาะหน้า
ทางด้านโน้น
อ่าแต่ว่าตอนนี้เราจะพามาเห็นหน้าจอนะครับว่า
ค่ะ
สมมุติเราจะจองตั๋วสักอันนี่ หน้าจอคอมพิวเตอร์นี่โชว์อะไรบ้างนะครับอืม
ค่ะ
เกิดคุณเขากดแอร์นะครับผม กดแอร์ออกเที่ยงนะครับขบวนรถ แล้วก็กดอีกทีหนึ่งเพื่อออกตั๋ว ทอนตังก็เรียบร้อยสมบูรณ์ครับ ขึ้นชานชายสิบนะครับ
ทำงานมานานหรือยังคะ
อ่าปีนี้ย่างปีที่หกครับ
จำราคาค่าตั๋วได้เยอะไหม
ถามว่าจำราคาได้ไหมก็คือเกือบจะหมด ฮะ
ชั้นสามไปอุบลเท่าไหร่
อ่ารถเร็วก็ร้อยห้าสิบห้าบาท ถ้า
ไปเชียงใหม่เท่าไหร่
รถเร็วร้อยแปดสิบเอ็ดบาท
ไปภาชีเท่าไหร่
ภาชี
ธรรมดาสิบเก้าบาท
ไปละเลีย
ธรรมดายี่สิบสี่บาท
ลบเลีย
ยี่สิบแปดบาทครับ
ไปสุราษฎร์
สุราษฎร์ชั้นสามรถเร็วร้อยหกสิบเจ็ดบาทครับ
นี่
พูดไม่ออกเลยพี่ก็รู้หมด
ตอนนี้ จากห้องตั๋วพอได้ตั๋วแล้วเราก็ต้องไปที่ชานชาลา
ชานชาลา
เพื่อไปตามหารถไฟที่เราจะนั่งไปเชียงใหม่นะครับ
แล้วฉันก็เดินไปตาม
เข้ามาในชานชาลาแล้วนะคะ
ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล